ตามติดชีวิตเยโซดานิดนึงค่ะ กินข้าวอิ่มแล้ว กินข้าวอิ่มแล้ว เธอก็จะมานอนเนี่ยกระถางเดิมของเธอเนี่ยใต้ต้นมะนาว เธอจะจองของเธอทุกวัน ดูตาเธอนะคะ เธอจะมอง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 ป้านิดนึง นิดนึง แล้วก็จะแอบมองเขา นิดนึง วันนี้เอาบัวดินปลูกใหม่มาวางไว้ตรงนี้ด้วยค่ะ ก็จะมาแอบดูแมว ชีวิตของเขา เขาจะชอบตรงนี้มากเลยใต้ต้นมะนาวเนี่ยค่ะ กระถางนี้สรุปแล้วไม่ต้องย้ายไม่ต้องทำอะไรแล้วล่ะ ปล่อยไว้ตรงนี้เลยค่ะ พริก สี่ทิศ บัวดิน แมว ดูเขาค่ะ ดูเขา เขาไม่สนใจเราเลย เขาไม่ทักเราด้วย เขารำคาญเราค่ะ สะบัดหูสะบัดตาจะหลับ ดู เยโซดา